นาลินคิดส์
วันนี้เด็กจะไปไหน
เรียนจ้า
โรงเรียนจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปส่งพี่ลนาไปโรงเรียนนะคะ พี่ลนาเปิดเทอมวันแรก หมุนตัวดูซิแต่งตัวเรียบร้อยไหมคะ
รวบเลยรวบเดียวรวบเดียว
แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าเลย เตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนลนาตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นจะได้เจอเพื่อนๆใช่ไหมคะ หลังจากที่ปิดเทอมไปตั้งกี่เดือนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
โอ้ ไม่ใช่นะ เราปิดเทอมน่าจะประมาณสามเดือนนะคะ ที่เขาเลื่อนเปิดเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนั่นเอง แต่วันนี้เขาเปิดเทอมแล้ว เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ เตรียมแก้วน้ำ เตรียมช้อน เตรียมอะไรอีก อุปกรณ์การเรียนเป็นของตนเองนะคะ จะได้ไม่อ่าไปใช้รวมกับเพื่อนๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะสาย คุณครูจะด่าเอาไปเร็ว
ไป ไปส่งพี่นาไปโรงเรียนกัน ไปเลย ดีใจไหมเด็กน้อย ไหนหันหน้ามา
ตอบชัดเจนสิลูก ดีใจค่ะ
ดีใจ ค่ะ
ใจจดใจจ่อ
จะได้ไป จะได้ไปเจอเพื่อนๆแล้วตื่นเต้นเนาะ
อืม
ตอนคุณแม่เปิดเทอมตอนคุณแม่เด็กๆคุณแม่ก็ตื่นเต้นแบบนี้ละลูก
ค่ะ
จะได้ไปเจอเพื่อนๆหลังจากที่ปิดยาวหยุดยาวนะ คิดถึงเพื่อนๆเลยแหละ
ข้าวหนูด้วยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ เหมือนกันนั่นแหละลูก เพราะคุณแม่ก็เคยเป็นเด็กนะ
ค่ะ
<laughs>
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับยายไงคะ
กับยาย
อ๋อ
อยู่กับยายที่บ้าน
แม่คะ
จ๋า
เพื่อนของคุณแม่มีเท่าไหร่คะแล้วหน้าตาแบบไหนอ่ะ
โอ้โห
เยอะแยะเลย
ถามว่าคุณเพื่อนคุณแม่มีเท่าไหร่หน้าตาแบบไหนหรอ ไปไฟเขียวแล้วค่ะ
ตอนป๊าป๊าเด็กป๊าป๊าได้กระเป๋าใหม่ป๊าป๊าเห่อป๊าป๊าเอาไปนอนด้วย
ดีใจไงลูก
เอากระเป๋าไปนอนด้วย
ตอนนั้น
พี่ลนาใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ เปิดเทอมรอบนี้ กระเป๋าใหม่ รองเท้าใหม่ ถุงเท้าใหม่ ใหม่
ดีใจ
ดีใจเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคอ่าตอนนี้พี่ลนาก็ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่จุดคัดกรอง
ลานาค่ะ
ลานาบ๊ายบาย สู้ๆนะ
หนูเร็วๆนะ
ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ค่ะหนู
เรามารับพี่ลนาแล้วนะคะ
มาแล้วนะมา
มา ตอนนี้เราก็ไปรับพี่ลนาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากรั้วโรงเรียน พี่ลนาเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอลูก
ไม่เล่นกับเพื่อนเลย
ทำไมล่ะคะ
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อย อ๋อ เมื่อกี้หนูไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเช้าคุณแม่ได้ยินเสียงหนูเล่นกับเพื่อนอยู่นะ
แม่ค่ะคุณครูไม่ให้ซื้อไอติม
คุณครูไม่ให้ซื้อไอติมเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อไงลูก ใช่ไหม คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อที่ไหนคะอ่า
เซเว่นอีเลฟเว่น
โอเค ดีเลย
อันนี้ค่ะ
อันนี้ที่เป็นป๊อปนี่เหรอ
ไม่สีสีไอติมสีฟ้าฟ้าของสี
เนี่ยเหรอคะ ใช่ไหม
อันนั้นแหละ
คอนเนตโต้ไกลๆนะ
อันนู้น โอเค อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเอาไหนน่ากิน
น่ากินไหมคะ
ของพี่นาได้อะไรคะคอนเนตโต้ว้าว
นิโต้
อยู่ไหนเนา
คอนเนตโต้
นิโต้เคยช็อกโกแลต
ะ วางค่ะ ให้น้องวางด้วย
เมื่อกี้มันสียิ้มเพื่อนหนูอ่ะ
อ๋อเหรอ เพื่อนหนูเหรอ
ยิ้มไปแล้ว
สองนะคะสองชิ้นสี่สิบบาท
อ่าจ่ายตังค่ะ
อ่าจ่ายเงินค่ะ ไม่ค่ะ
จ่ายตังค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ไอศครีมคนละหนึ่งแท่งเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่มาแวะซื้อข้าวค่ะ เด็กๆรอสักครู่นะคะ คุณแม่กำลังสั่งข้าวอยู่ลูก นี่ แกะไอศครีมกันทานเรียบร้อย
กินไหมคะท่านผู้ชม
ไม่เอา เดี๋ยวโดนโทรศัพท์แม่ กินไปเลยลูก ไม่เล่นค่ะ ถอยไป แบ่งให้น้องกินด้วยเหรอคะลูก
อ๋อมีจุดประสงค์
หวังหวังผลค่ะ
ไม่เรียนให้พี่กินหน่อยลูก
อ่าเปลี่ยนกันป้อน
กัดเลยได้ไหมพี่นากัดเลยได้ไหม
แลกกันไหม
เปลี่ยนกันไหมไม่อยากเปลี่ยนแต่อยากกิน
นาลินคิดส์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนาลินคิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย